สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาที่ปู่ดอนวัวนะครับ มาติดตามปู่ดอนวัวงวดที่แล้วเข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับงวดนี้มาติดตามมาปู่เพิ่นสิมีแนวทางฝากพี่น้องตัวใดนะครับ มาไปฟังไปลุ้นนำกันครับ
เทศ
อืม
ต้น
ต้นต้นที่วัดบ่ปู
วันนี้บ่ปู่
ของทายก
อยู่ใกล้ๆวัดนี่บ่ค่ะ
อันนี้หนาวัดมาเอามาถวายต่อ
ปูไปอยู่บ้านดุงจะขึ้นหรอปู
โอ้หลายเกือบอาทิตย์อาทิตย์กว่าบอกร้อยบินสบายร้อยบินยังต่อยมัน
อืม
เมื่อยเลยกลับไปหาใบใหม่สวมข้อเบิด
<laughs>
เฮ้ย
แต่หน่อยมาเอาหนทางปูคือหกแต่ว่ามันเล่าง่ายไปเราง่ายสำนักไปใส่เราเนาะบ้านนี้มัน
แล้วจะมากวดให้
โอ้ยบ่ได้กวนหรอกปูมาฮอดกับไปอาลาดไปต่อ
มาก็บ่กวดให้เว้ย
<laughs>
บ่เข้ามาเลยแล้วปูปลาปูไปอยู่แล้วก็บ่กล้าเข้ามาเลย
มาอยู่ยังไงของเต็มอยู่
นี่แต่อันที่ห้ามเราเข้ามาซองมึงดู
บ่ทันได้กวดอยู่บ่เห็นบ่มากวดเมื่อวาน
ปูมาแต่เมื่อไหร่จ้ะ
มาเมื่อวาน
มาหอดเมื่อวานนี่สิ
เมื่อย
เหนื่อยอะไรแล้วติ
งับไปให้ห้างงับไป
ฟังบ่
งับกล้องไหม
ฮะฮะ
มาว่าบอกว่าเลขมันสิเด่นหนี้มันสิหนี้เลขอีหยังล่ะตีตีเตอเตอ
อืม
อีหยังล่ะเฮ็ดให้ปวนปานปวนปานอยู่ตีตี
ครับ
นี่ว่ามันสิหนีมันสิหนี
จะได้เลขอันเนาะปูกลับปูไป
บ่แล้วว่าหอกับคุยก่อนมาการนอกการปูครับ
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
มาตามต่อที่ปู
มันมาเย็ดศูนย์น่ะมาอีกคือเก่าใต้มันน่ะศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์บอกปู
ศูนย์กับหนึ่งก็สิมาอีก
อืม
ศูนย์กับหนึ่ง
เลขสี่โตมันสิซิ่งกันมามีสี่มีห้ามีศูนย์มีหนึ่งรีบวิ่งก็วิ่งตัววิ่งสี่กับหนึ่งมันมีมาเท่าไหร่แล้วมันหลายปวด
ปูคำนวณออกมาแล้วบอกปู
ตัวไต่ลัง
เรียกนิมิตฝันเขายังไงปูเขาเรียกเขามาแต่บ้านดุง
มันขึ้นกับฟันมาแต่เขามาขอแต่เลข
เขาตัวได้ให้เขาละปู
ขับข่ายขับข่ายต้นขับข่ายขับข่ายต้นนี่
เนี่ยห้อยหกเก้าคือสิเข้าใจตามใจรัฐมานี่สนอบาน
ขับข่ายขับข่ายต้น
เขียน
ระวังเก่ามันสิเฮ็ดสินคน
เขามันสิเฮ็ดเส้นคน
แหม่น
เก่าที่มาอีกบ่ปู
ระวัง
ระวังมันสิเฮ็ดเส้นคนติ
เห็นบ่ศูนย์ก็ระวังเก้ากับหกมันโตเดียวกันเห็นบ่ปีนอยู่น่ะเห็นบ่
อืม
ก็ยังบอกอยู่ตอนเลขมันหนีบักตีตีตะเติดยังว่า
โอ้บ่
เออ
<laughs> เรียกนี้ตี้
อืม
<laughs> ฟังเอาเด้อพี่น้องเรียกนี้ตี้ว่า
เข้าว่าละตีมีแต่แปดแปดเห็นบ่งวดที่แล้วมันแปดมันมาบ่ล่ะ
<laughs>
มันมาบ่แปดตีซื้อตัวไหนแต่ว่ามีเลขแปดอ่านเบิด
อืม
เห็นบ่มันหนีบ่บัด
นี่ลีตัว
แล้วยังว่ามันสิหนียังวะ
นี่ลีเนาะปู
หนี เลขมันสิมาแปลกๆมันสิมาแปลกๆเลยเลขหมด
เลขมาแปลก
อืม นั่นละเลขล่างมานั่นละ ตัวไตเลขล่างเบิดนั่นละ
ๆงวดก่อนกับปู่เขียนไว้ยังสิล่ะ
ลำมัน เออลำมันศูนย์กับหนึ่งนั่นละเลขล่างมันบ่ไปไสดอก
ค่ะ
ตีก็มาเลขตัวเห็นบ่ แต่ว่าซื้อตัวใดเขามีเลขแปดติดอันเบิด
แปดมาบ่ล่ะปูบัน
มาอยู่ไหน
<laughs> มีจริงๆอืม
ไข่กากตัว ตีกับตีตัวดินบ่ออก มวนเขา อืมไม่ว่าเศร้าใส่
ครับ โอ้โหปูจำซื้อก็ค่อยมันขนาดเนาะ
งวดที่แล้วปูปล่อยปล่อยไปด่วนๆปล่อยไปกรุงเทพ เก้าศูนย์กับสิบเก้าตัวเดียวเท่านั้น
อืม
ล่างซ้ำ บ่มีบน ปล่อยกรุงเทพกับชลบุรี มือสุดท้ายเลย
โอ้ พระเจ้าบ่ถือหลายอยู่หรอปู
ปูคือปล่อยไก่แต่ปู
ก็เจ้าถึงเลขวิ่งวิ่งต้นละพันสองพันบอกวิ่งศูนย์ล่างตัวเดียว
เจ้าโทรมาบ่ปู
แม่น เขาก็ได้เบอร์โทรจากนี่ละไป
ค่ะ
จากซ่องนี่ละ
เป็นบ่โทษปูนำไหมเด้อ
บอกเขาได้จากซ่องนี่ละไปนี่
จ้า
ผู้เขาติดตาม
ครับ
นั่นมือว่านนี่ไอ้มือนั่นมือวงสวงไอ้ก้อนวงสวงนั่นไปพอพวกขายลอตเตอรี่หนูก็ตามไอ้เฮฮาตามนี่อยู่ที่หนูก็ได้ยินแต่ว่าปูดอนงัวดอนงัวอยากอยู่หม่องใดปูดอนงัววะนี่ละนางก็คู่อยู่นี่ละปูดอนงัววะ นี่บอกปูดอนงัวเหรอ
อันนี้ล่างบ่ปู อันนี้ล่างสิ
ล่างล่าง
ค่ะ ล่าง ล่างมีหกศูนย์ หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า
ขาดหน้าเลขล่าง ขาดจุดพุดหน้า
ขาดได้บ่ปู
มันบ่เหลือ
บ่เหลือพี่น้องปูมั่นใจล่างลมเด้อพี่น้อง
อืม เยอะหรอกเลขล่าง
ขาดมาสั่น
ขาด
ขาดเลย
วันนี้เพิ่มเพิ่มทั้ง
คันที่เว้าเพิ่นที่จริงแล้วตาน้ำปูมานี่เขาสงวนอยู่ที่ปู
บ่งวดนี้เพิ่มเพิ่มเขากำลังเพิ่มสับ
บ่
แม่นขาดหน้า
เอฟซีร่องตามแต่ปูร่องเบิ่งก็ได้เด้อ ปักหลักอยู่ไสให้ปักหลักอยู่หั่น
ล่างให้วิ่งหนึ่ง
ล่างวิ่งหนึ่ง
เครื่องวิ่งสี่อยู่คิงนิ้ง
บนวิ่งสี่
ศูนย์กับหนึ่งนั่นล่ะมันสิมา เผลอสิอยู่สามศูนย์
อืม
หรือมันหนีไปใส่ครับ สิมาศูนย์หยังเท่านั้นล่ะ
แต่ปูลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันไม่กัน
เลขสามตัวนี่ปูนิมิตบ่ปู
สามตัว เด็กมาแต่คุณละ มาแต่บัดดุง
มาแต่บันดุง เลขอยู่ในที่ที่บ่คือจังไดคือล่างส่งเขาเจ้าส่งปู
เนี่ย ล่าง
ล่างส่ง
ปูติทุโท
อืม
เขียนกันได้พี่น้องว่าใจเย็นๆค่อยเบิ่งเลข
สามตัวมีหนึ่งห้าสามพี่น้องเขียนตามคำบอกไปก่อน
เอาอ่านให้พี่น้องเพิ่นฟังนะ
สามตัวมีหนึ่งห้าสาม สี่ห้าหก เจ็ดสี่หก สองตัวมี สี่เก้า ห้าเจ็ด หกเก้า หกแปดตัวกันคือเจ็ดเก้า
นี่ลอยหนาได้เจ็ดดอก
บปู สำหรับวิ่งบนวิ่งสี่
หน่อยใจ
น้อยใจแล้วไม่มีหมองตั้ง
เรานี่หน่อยใจ
สำหรับวิ่งบนวิ่งสี่นะครับ ต่อไปเป็นทั้งลุมแล้วพี่น้อง
ทั้งลุมกับขาที่พูดหน้า
ขาดพด
อ่ะ เอาแปลกๆเขานี่
ล่างขาดปัด
วิ่งยังกับค่ะปู
วิ่งหนึ่งล่าง
วิ่งหนึ่งล่าง
สี่บน
สี่บนหนึ่งล่าง เขียนอยู่เขียนอยู่พี่น้องปูเด่นตัวไหนค่ะปู
นะ
ฮะ
ได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนมันปู
เอากระดาษให้ปูมันเด่นให้
สำหรับล่างวิ่งหนึ่งนะพี่น้องล่างวิ่งหนึ่ง จับคู่มีหกศูนย์ หนึ่งหก
เอาให้ปูนะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าของเรามีอยู่ เอาปูสีวงกลมใหม่แบบนี้พี่น้อง นั่น เอาบาทนี้
ครับระบบบัตร
ครับต่อไปพี่น้องบาท
คักแล้วปู ชัดแล้ว กล่องมั่วอยู่ไม่ชัด สัญญาณบ่จ้ะ
เอฟซี ของที่ว่าเบื้องส่องโยม สิมาวันที่สิบสามจากเพชรบูรณ์
อืม
สิมาหอดพี่ก่อนที่ก่อนพี่
มันสิมาหาปูนี่บ่
แม่น
จากเพชรบูรณ์เลยบ่ปู
แม่นโดยตรงจากเพชรบูรณ์
ค่ะ
เสียไฟมาถวายเอายังมาถวายเลย
โซลาร์เซลล์บ่ปู
แม่นเอามาส่งมาแล้วสองดวง
ค่ะโอ้สาธุน้ำเด้อ
สาธุสาธุน้ำเอฟซีเด้อพี่น้องเพชรบูรณ์
ปูเอามาเข้านี่น้ำนะ
อยู่เพชรบูรณ์
อ๋อตั้งนี้คือได้ยับตัวเปลี่ยนเขาแล้ว
เปลี่ยนเขาแล้ว
ตีซ้ายตีขวา
อยู่เพชรบูรณ์ อ่าถ้าผมแล่นระบาดในกองของบ่เจนแล่นระบาด
เอาบ่ชัดก็จดตามเอาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
อ่านถูกไหม
จดตามเอาค่ะ
ตัวที่เท่าไหร่แล้วก็บ่ฮู้
บนวิ่งสี่ จับคู่สามตัวห้าหนึ่งห้าสาม สี่ห้าหก เจ็ดสี่หก สี่เก้าห้าเจ็ดหกเก้านะคะ แล้วก็หกแปดกันเจ็ดเก้าค่ะ เด่นเน้นไปที่หนึ่งห้าสาม กับสี่เก้ากับห้าเจ็ดค่ะ ส่วนล่างนะคะ ล่างวิ่งหนึ่ง ล่างวิ่งหนึ่งเด้อ จับคู่หกศูนย์หนึ่งหก เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า วงกลมเด่นศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์กับ หนึ่งเจ็ด ปูบอกว่าล่างวิ่งหนึ่งหนึ่งมากขาดปดประสันจ่าพี่น้องขาดปดหนึ่งเนี่ย
ที่ว่าสิเขาล่างเขาเทิงจังหวด
ปูปูมั่นใจว่ามาทั้งเทิงทั้งลุม แม่นบ่ปู
นะ ฝันว่าเขามาขอเลขไฟเหรอ ฝันว่าเขามาลุ่ม
เอาเอาของไฟของมันก็ได้ของคอยมันก็
ฝันว่าเขามาลุ่มขอตะเลข
เอามาอีกอันนึง
เขามาร่วมขอเรียกที่ปู
แม่น มาขอตะเลข
เขามาร่วมขอตัวใดปู
ล่างๆว่าต้นเลย
ตัวใดปู
หกเก้า
เอ้าเจ้าก็บอกวงกลม
เอาปูดิวงให้
บ่
ปูเพิ่นบ่วง ปูเขามากุ้มของหกเก้าป้าด <coughs> ใจขึ้นแล้วปู
<laughs> ใจขึ้นแล้วแล้วมานี่
หวังมันล่างๆว่าต้นนี้
หกเก้านะ
มาขออยู่บ่คือ
อืม ขอเรียกหกเก้าอยู่หมดขึ้น
มา ขอลุ่มอยู่ขออยู่บ่คือ
ของบ่นี่ นิ่งไปบ้านจ้ะ ยับหาเรียกกันนี่อยู่นี่
เขาสร้างคนมาเก่ากันเลย
นี่ห้าเจ้าคือบ่เขียนไปเจ้าเนี่ย
เอาเขาเห็นแล้วดิ
ของก้อยน่ะมันบ่ซื้อ
กลางบ่หลายตัวดอกก็คิดว่ามา แต่ว่าสิซื้อได้บ่ได้บ่ฮู้ดอก แต่เลขวิ่งของเจ้เขามาเขาเล่นแต่เลขวิ่งคนละ สามพัน ห้าพัน งวดที่แล้วให้วิ่งล่างศูนย์ตัวเดียว เขาก็ถือทั้งเลขสองตัวถือทั้งเลขวิ่ง
ครับ
อืม สองตัวเขาก็ถือเลขวิ่งเขาก็ถือ
นี่นะมันบ่บ่มันตรงบ่เที่ยง ตัวนึงได้ตัวนึงบ่ได้
เออทำได้อยู่
จ้ะ
อย่าลืมเด้อบอกบุญน้ำแดงสี่ห้าไอ้ห้าห้าหกเจ็ด มันบอกเลยเลย
ห้าหกเจ็ด
อืมป่าปาปฏิบัติธรรม
ห้าปลา
วัดดอนวัว ปฏิบัติธรรมสองคืน วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ด ระวัง อย่าบ่แม่นบอกเลขเอามันบอก
เนี่ยปูขึ้นระว่างซั่น
อืมเอาบัตร
<laughs> หลุดปากปูแล้วที่บัดนี้
ฝากไว้แน่ เอฟ ซี เบอร์โทรปูสามแปดสามเจ็ดเด้อระวังเด้อ
อืม
ออกเที่ยวออกแต่เบอร์โทรอยู่นี่แล้ว
อืม
ลืมเขียนเบอร์โทรปู
อืมเบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้า ห้าเจ็ดแปด สามแปดสามเจ็ด นั่นละ มันบอกเรียกเลย ออกมาทางไห้เลย